บอกแล้วครับว่า ระหว่างทางเนี่ย มันมีความสวยงาม เราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบไปถึงเป้าหมายก็ได้นะครับ ดูไถพื้นมา2 รอบแล้ว ไถเฉยๆไม่พอนะครับ ถึงพื้นแล้วมันยังไหลต่อไปอีกเนี่ย เล่นสไลเดอร์ได้เลย คุณรู้สึกเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ลมเย็นสดชื่นค่ะ เมื่อกี้นี่อ่ะฮะอะไรนะ
เปล่าครับคือว่า
ฮะว่าอะไรลมเย็น
สตรองจังเลยครับ
อ๋อ
สตรองจัง สวัสดีครับ ตอนนี้เช้านี้นะครับ เรามาอยู่กันที่ Nichcha House นะครับ เป็นรีสอร์ทที่เราเข้ามาพักเมื่อคืนนะครับ ช่วงประมาณตี 5ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ จะเห็นว่ามี รถ เอนดูโร ที่นี่เขามาเที่ยวที่ดอยสอยมาลัยนะครับ ส่วนวันนี้ทริปของเราก็จะมาเที่ยวกันที่สันแอ่นนะครับ เป็นจุดพักเดียวกัน ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆในจุดที่พักนะครับ Nichcha House Mountain View นะครับตรงนี้ ต้อนรับประตูทางเข้านะครับ
เราก็คุยไม่เป็นอะไรไม่เป็น แล้วเขาถอดเสื้อประกบพันไว้ก่อน แล้วก็คงจะ
กำลังเตรียมตัว
เลยเลิกไป
เตรียมเป้เปลี่ยนชุด
มันสวยพี่
ข้างบนสวยเหรอ
สวยมาก
เอางั้นเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนด้วย
มีข้าวกินด้วย
อ้าวมีข้าวกินด้วย ดูวิวนะครับ นี่ด้านล่างเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนอีกทีนะครับ ตอนนี้เวลา 6:57เดี๋ยวไปดูด้านบนกันนะครับ ว่ามันจะอลังการแค่ไหนเห็นเขาบอกว่าสวยมาก นี่ก็เป็นด้านบนนะครับ ไปยินดีต้อนรับกันเลย ถัดมาก็จะเป็นซุ้มร้านอาหารนะครับ ขาย กาแฟ เหล้าเบียร์โซดาเรียบร้อยครับตรงนี้ ด้านนอกนะครับที่เราเดินเข้ามาเมื่อสักครู่ ส่วนวิว นะครับข้างๆก็จะมีจุดชมวิว นั่งดื่มกาแฟแล้วก็ชมวิวไปด้วยนะครับตรงนี้ บรรยากาศเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามองออกไป จากตรงจุดที่เรานั่งนะครับ เราก็จะเห็นวิวตรงนี้นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนี่ตอนนี้7 โมงนะครับ หนึ่งนี่โอเคหนึ่งนะครับ นี่เป็นวิวแบบธรรมชาติเลยที่เรามองเห็น แต่ว่าความ ตรงนี้เป็นดอยเสมอเมฆนะครับ สามารถจับคลิปได้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าความกว้างมันไม่พอนะครับ ที่เราจะมองเห็นทั้งหมด ครับมองเห็นทั้งหมดก็จะสวยแบบนี้เลยครับ โอเค ได้เวลาไป เตรียมกาแฟเตรียมเป้อะไรให้เรียบร้อยแล้วครับ เตรียมตัวเดินทางครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียมเดินทางนะครับ แล้วก็ชั่งกิโล น้ำหนักในการชั่งกิโลนะครับ ตอนนี้ เขาคิดกิโลละ60 บาท เพราะว่าวันนี้ฝนตกไม่สามารถที่จะนั่งโฟวิวไปได้ ระยะทางในการเดินวันนี้ก็เลยอยู่ที่ 8 กิโล จากเดิมนะครับ 3.5 กิโล ก็สาหัสครับวันนี้ เดี๋ยวลองดูนะครับ เส้นทางที่เราจะเดินเป็นยังไงบ้าง 8 กิโลลุยกันครับ ดูนะครับไร่กระหล่ำอยู่ด้านหน้านู้นนะครับ อยู่ด้านบนนู้น เราต้องดันเนินนี้ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เวลา 9:10 น.นะครับ ออกเดินทางแล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เดินมาได้ 0.46 กิโลก็ประมาณสักครึ่งกิโลนะครับ เราก็สามารถที่จะเดินขึ้นมา บนสันเนินยังไม่สุดนะครับกลางๆเนิน มองเห็นถนน แล้วก็เป็นเส้นทางโล่งยังมองเห็นยอดเขาอยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินลงไปในหุบเขา เสร็จแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบน หลังจากครึ่งกิโลนะครับ เราก็จะเดินเข้า เส้นทางหุบเขาแล้วนะครับ เป็นลักษณะเป็นเส้นทางรถโฟร์วีลวิ่งนะครับ แล้วก็เป็น หุบเป็นป่านะครับ 0.67 กิโลก็เป็นไร่กะหล่ำปีนะครับ ยังไม่ถึงกิโล แล้วก็ที่ฝาก ชาว โฟร์วิว เช็คเส้นทาง ผมมาเจอเส้นทางตรงนี้นะครับ ไหวไหมครับ ไหวไหม ร่องน้ำ โอ้ เหงื่อโชกเลยครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงกิโลเลย ดูสวยนะครับด้านบน เส้นทางเขาเลยโหดครับตรงนี้ มีร่องน้ำลึกเลย ดูน้องเขาเดินชิวๆอยากจะคุยกับน้องสักนิดนึงนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ฮะ
เป็นไงบ้างครับ
ลมมันเย็นดี ไร่กะหล่ำปี
มีอารมณ์ชมวิวนะครับ รู้สึกว่า
ลูกกระหล่ำขาด นี่
หลักฐานชัดเจนนะครับ ดูวิวนะครับ ตามที่น้องเขาบอกก็ ถือว่าสวยงามนะครับ ตอนนี้ประมาณ 900 เมตรนะครับ ที่เดินขึ้นมายังมีอีกเยอะครับที่ต้องดันขึ้นไป สู้ๆครับ ต่อไปครับ สู้นะครับน้อง เส้นทางที่เราเดินมานะครับ ตอนนี้เราเดินมาระยะทาง 1.3 กิโลนะครับ ก็จะมองเห็น ป่ามากขึ้นนะครับ ไม่ค่อยเห็นบ้านคนไม่ค่อยเห็นอะไรแล้ว ส่วนตรงนี้ก็เป็นสวนกระหล่ำนะครับ เป็นสวนกระหล่ำขั้นบันได วิวมุมกว้างๆนะครับ เราก็จะมองเห็นเทือกเขาสลับซับซ้อนเลยนะครับ ตรงนี้ ผมถือว่า ภูเขาสวยงามครับ แล้วก็เส้นทางที่เราต้องเดินไปข้างหน้านะครับ ยังไม่รู้ว่าจะขึ้นไปทางเส้นไหน ตามไปเรื่อยๆครับ ชมวิวตามเส้นทาง ตามความชอบของเรานะครับ เราได้ชมทิวทัศน์สวยๆภูเขางามๆแบบนี้นะครับ บอกแล้วครับว่า ระหว่างทางเนี่ย มันมีความสวยงาม เราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบไปถึงเป้าหมายก็ได้นะครับ คนไม่แบกเป้เป็นไงบ้างครับ เหนื่อยไหมไหวไหม ไหวไหมครับ
พอดีเป็นนักเดินป่าแบบไม่ใช้พละกำลังใช้สมองอ่ะ ตอบสนองด้วยการใช้เงินแก้ปัญหา
ขอดูชัดๆหน่อยสิ หันมาที่เรานะครับ นี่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 เต็มหลังเลย ตรงนี้ระยะทาง2 กิโลนะครับ วิวสวยเลยบริเวณนี้ ดูนะครับด้านหลังผมนั่น หมอกทั้งวันลมแรงทั้งวัน สุดยอดครับ สดชื่นดี
เป็นสันแอ่นที่คนอื่นเขาสบายผมลำบาก
ดูนะครับสตาฟของเราเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ
<laughs> ไม่เราต้องช่วยครับทุกคนจะต้องไปถึงยอด แล้วทุกคนจะต้องได้เห็นวิวสวยๆที่เจอฝนตก
นี่คอนเซ็ปต์ของสตาฟเราครับคือจะไม่ปล่อยไว้ใครอยู่ข้างหลัง
ใช่เราจะไม่ปล่อยให้ฝนตก ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง
นอกจากตัวเองนี่แหละดูอาการแล้วเนี่ย
ใช่
ดูครับโอ้โห
ไปครับไปเรื่อยๆ แนะนำให้เดินต่อเท้าพี่เดินแบบเรื่อยเปื่อยเดินต่อเท้าเดินแบบจงกรม
เดี๋ยวครับ
ใช่มันจะไม่เหนื่อย
เพิ่งขึ้นมาอยู่ที่ 2.5 กิโลแต่ว่าทางชันตลอดเส้นทางนะครับก็เลยทำให้หัวใจ ปรับร่างกายไม่ทัน แล้วก็วันนี้นะครับอากาศ มีฝน 40% นะครับแต่ว่า ดูแล้วก็คือไม่มีฝนหรอกมันเป็นหมอก กดอากาศค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เลยทำให้ heart rate ไม่ลงนะครับ บริเวณป่ากล้วยนะครับแต่ว่า อยู่บนเส้นทางสัญจรของชาวบ้านนะครับ ซึ่งรถโฟร์วีลวิ่งได้นะครับตรงนี้ ระยะทางที่3กิโลนะครับ เวลาตอนนี้เที่ยงพอดีครับเที่ยงจุดศูนย์เลย แต่บรรยากาศนะครับ โอ้โห3กิโลนี้ เรามองวิวไม่เห็นเลยโดยปกติวิวบริเวณนี้สวยนะครับ โอเคเช็คอินระยะ3กิโลครับ ตอนนี้ระยะ4กิโลนะครับ เส้นทางตอนนี้ทาง3แยกนะครับ เมื่อสักครู่ ตอนเราไปเนี่ย เราจะไปเส้นทางนี้ แต่ขากลับเรากลับมาจากทางนี้นะครับด้านซ้าย มือเพราะฉะนั้น3แยกตรงนี้ทางไหนก็ไปได้ครับ ครับเลยจากระยะ4กิโล 4.16 เองนะครับตรงนี้ เราก็จะเห็นป้ายสันแอ่น เขาสันแอ่นเลี้ยวซ้ายเข้าไปในป่าตรงนี้นะครับ เดินตามไปเลย เริ่มเดินก็เริ่ม ใช้มีดฟันเลยนะครับ
เอามาดู ไหวไหม
แล้วก็ ลื่นครับ
โคตรลื่นอ่ะ
ลื่นมาก ดินเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเหยียบบนใบไม้ด้วยโอ้โหไปกันใหญ่เลย ลุยครับลุย หลังจากหลุดป่ามานะครับ เจอทั้งลมทั้งฝนเลย โน่นนะครับด้านหน้า เป็นก้อนหินใหญ่นะครับ นั่งพักผ่อนกันอยู่ ไปครับเดินไปครับ กลับมาดูสภาพผมบ้างครับ <laughs> โอ้ลืมตาไม่ได้เลยฝนเข้าตา ยังไหวครับยังไหว บรรยากาศครับ คุณรู้สึกเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ลมเย็นสดชื่นค่ะ เมื่อกี้เนี่ยอ่ะฮะอะไรนะ
เปล่าครับคือว่า
ฮะคุณว่าอะไรลมเย็น
สตองจังเลยครับ
อ๋อ
สตองจังเลยครับ <laughs> อ้าวว่าไงครับ
ฮะ
อากาศเป็นไงครับวันนี้
โอ้ดีค่ะอากาศดีเหมือน
แนะนำไหมครับทริปนี้
หมอกฟุ้งเลยค่ะ
วงเย็นสบาย
เหมือนเป็นผู้ประสบภัยยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าวไหนบอกว่าอากาศดีดูนะครับดู
ทุกครั้งที่ออกทริปก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ
รอบตัวนะครับดูรอบตัวโน่นโน่นโน่นผู้ประสบภัยตัวจริงนะครับอย่างนี้ <laughs> แล้วเราต้องเดินต่อนะครับ แล้วเขาออกเดินกันแล้วด้วยนู่นครับ โอเค สู้ๆครับ บอกตัวเนี่ยบอกเนี่ย <laughs> บอกตัวเองเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวต่อครับตอนนี้อยู่ที่3 เฮ้ยไม่ใช่ 4.37 กิโลครับ โอเค ปีนหินครับเนี่ย นี่เลยปีนหินแบบนี้เลย โอ้พอยืนบนหินหน่อย ลมแรงมาก เจ็บโดนฝนไม่แรงหรอกแต่ลมมันแรงเจ็บมาก โอ้ โอเคครับตอนนี้ก่อนนะครับเดินต่อแล้วครับถือไม่ไหวแล้ว โอ้ลมแรง โอ้ยโอ้ย โอ้ย หลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนไม่ไหว หลบหลบ
อะไรพี่ตัวขนาดนี้พี่พูดไม่ไหวเลยเหรอ
โอ้ไม่ไหวแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ถ้าฝนจะสาดจะไปกลางได้
ตอนนี้ 4.73 กิโล ดงกล้วยนะครับทะลุมาแล้วแต่ว่าโดนตัดหมดเลย ดู ผู้ประสบภัยครับไม่ใช่นักท่องเที่ยวแล้วตอนนี้ <laughs> ดูต้นไม้ครับตอนนี้ โอ้โห ลมแรงครับ ตรงไปเลยครับ บริเวณต้นไม้ตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับว่า เป็น อะไร ใช้ผ้าใบคลุมแล้วก็เอา ดินกลบเอาไว้ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามทาง ลูกหาบนะครับ ที่แคมป์ของเรา ตอนนี้ยังไม่ถึง5กิโลนะครับ ระยะตอนนี้อยู่ที่ 4.92 ก็เหมือน5กิโลแหละ ยังต้องเดินต่อไปนะครับ โอเคลุยฝนลุยลมลุยหมอกสดชื่นครับ ที่บริเวณ ทางแคมป์สันแอ่นนะครับตรงนี้ ไปผู้ประสบภัยเรียบร้อยแล้วครับและจุดกลางเต็นท์กันเนี่ย ก็ ไม่ไหวแล้วครับวันนี้ หาคนไม่ได้แล้ว ไปแล้วไปแล้ว วิ่งแล้ว
แล้วมันแรงมากอ่ะ
ตอนนี้เรากำลัง ย้ายถิ่นฐานนะครับ จากจุดกลางเต็นท์ลงไปข้างล่างนะครับดู staff ดู staff เฟี้ยวเรานะครับโอ้โห เต็มที่ไม่มีใครช่วยครับ เราจะไปกางเต็นท์กันอยู่ที่ ไร่ของชาวบ้านนะครับบริเวณ ไม่มีลม เราไปดูกันว่ามันแค่ไหนตามกันไปครับ จะตายนะครับ เอาของมาหมดแล้วเหรอพี่ โอ้ ไป ดีใจครับได้ลง ดีใจที่ได้ลงไปข้างล่าง ไม่ได้นอนข้างบนข้างบนลมแรงมากหนาวสั่นเลยดูมือซีดหมดเลย ก็สำหรับ จุดที่เรา กางเต็นท์นะครับ บริเวณจุดกางเต็นท์ที่เขากำหนดไว้ก็สภาพอย่างที่เห็นเมื่อวานนะครับว่ามีลมแรงมากเราก็เลยมากางเต็นท์กันอยู่บริเวณป่ากล้วยตรงนี้นะครับ ซึ่ง แต่สภาพอากาศสำหรับช่วงนี้นะครับเดือนนี้
เข้าที่
ลมแรงครับ เพราะฉะนั้นหมอกมันก็เลยเป็นลักษณะหมอกฟุ้งตลอดเวลา
เคยไปป่าใต้เคยเจอตัวเท่านี้แล้วมั้ง
ฝนปล่อยๆนะครับ
ตัวใหญ่ๆอ่ะโกโก้มัน
เดี๋ยวเราไปเดินดูตรงอื่นๆกันนะครับตรงนี้เป็นเต็นท์กลางนะครับที่เรากำลังจะเดินผ่านนี้
อันนั้นตัวเนี่ยผมไปเจอซากตัวเนี้ยที่ป่าใต้ แล้วคือตูดลงมา
อันนี้กำลังทานข้าวกันอยู่
เดินแกะรอยแกะทางมาเรื่อยเลยเจอปุ๊บทีนี้ผมก็สติแตกเลยเดินลงเนี่ยเท่ากับผมเดินขึ้นเดินลงเนี่ยดอยเนี่ยยอดเนี่ย3 ครั้งอะ
อันนี้น้ำแดง
น้ำแดงครับหัวเชื้อเทได้เลยทำสบายเลยครับเอามาเกลือผมครับ
ลงก็ไม่บอกด้วยนะ ไม่บอกก็น่าจะบอกใครบ้างเนาะ
แล้วพี่จำโค้งก่อนที่เราจะเดินทางมา
แบบเหมารวมครับ นะครับ วันนี้เราก็มี นักท่องเที่ยว5 ท่าน แล้วก็สตาฟ1 คนรวมเป็น6 <laughs> หนาวไหมครับเมื่อคืน
สุดยอด
สุดยอด
ไม่ได้นอนหรอก
ไม่ได้นอนเลย อะไรเหรอลมทั้งคืนเลย ทั้งฝนทั้งลม สภาพอากาศเช้านี้นะครับ หมอกฟุ้งเหมือนเมื่อวานตอนเย็นเลยนะครับ ที่เรามองเห็นเส้นทางตรงนี้นะครับ ก็คือจุดที่เราจะต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณไม่เกิน100 เมตรนะครับก็คือจุดกางเต็นท์ที่ลมแรงเมื่อวานนะครับ เรากางเต็นท์ไม่ได้ก็เลยลงมากางเต็นท์บริเวณนี้นะครับซึ่งบริเวณนี้เป็นยังไงบ้างพอดีผมยืนอยู่บนก้อนหิน สูงมองเห็นชัดเลยนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น ปุ๋ยหมักนะครับที่เขาหมักกันไว้ เนี่ยครับบริเวณนี้ก็เป็นป่ากล้วยนะครับ แต่ว่าผ่านการเผาแล้วก็ตัดต้นกล้วยออก มันก็เลยทำให้สภาพพื้นที่ตรงนี้มีฝุ่นดำนิดนึงนะครับ รวมไปถึงต้นกล้วยก็ถูกตัดหมดนะครับ ก็เลยทำให้ที่เห็นก็คือต้นกล้วยที่กำลังขึ้นมา แล้วก็ทากบริเวณนี้ไม่มีเลยนะครับ ถือว่าปลอดโปร่งในการ นอนพักคืนนี้ แล้วก็สภาพอากาศโอ้ยโทษทีนะครับ สภาพอากาศหมอกตลอดนะครับ แล้วก็มีฝนปะปนส่วนด้านข้างตรงนี้ มันจะมีต้นไม้เป็นแนวเลยนะครับ ด้านข้างตรงนี้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นลมมาจากด้านนี้นะครับ มันก็เลยทำให้เรานอนสบายมากนะครับ เต็นท์อะไรพวกนี้ไม่มีปัญหาเลย นอนกันหลับสบายนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ส่วนด้านบน จุดชมวิวคงไม่ขึ้นไปแล้วนะครับ เฉพาะบริเวณนี้ก็ถือว่า สวยครับ เราอยู่ท่ามกลางโอโซนอันบริสุทธิ์ โอ้โห เลยไปอีกนิดนึงก็จะเจอกับต้นไม้ที่เราถ่ายไว้เมื่อวานที่มีการหมักปุ๋ยคอกนะครับ เลยจากจุดกางเต็นท์ของเราไปอีกไม่เกิน 50 เมตรนะครับ ที่หมักปุ๋ยคอกเอาไว้ ก็บริเวณเดินระยะทางไม่ไกลนะครับ ซึ่งเดินมาถึงจุดกางเต็นท์ด้านบนนะครับ ก็ประมาณ 5 กิโลจากคาเฟ่เมื่อวานจากคาเฟ่นิชานะครับ Mountain Nichcha Mountain ครับโอ้โห ช่วงนี้ก็อาจจะได้ดูบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็เท่าที่สอบถามจากลูกหาบ ควรจะมาช่วงหน้าหนาวนะครับ สวยอากาศดี แนะนำกันมาอีกทีช่วงหน้าหนาวนะครับ เดือน 12 เดือนธันวาหรือต้นเดือนมกรานะครับ ขาลง คนละเส้นทางนะครับ แต่ว่าลื่นมาก ผมเดินมา ลื่นตูไถพื้นมา2 รอบแล้ว ไถเฉยๆไม่พอนะครับ ถึงพื้นแล้วมันยังไหลต่อไปอีกเนี่ย เล่นสไลเดอร์ได้เลย บรรยากาศขาลงครับ นี่เลยถ่ายที่เลยนี่ครับนำทางมาเดินสบายมากเลยใส่บูท ล้มอันนี้ไม่ล้มเลยครับออกเดินดีมาก ตรงนี้มีมอไซค์แล้วอ่ะ มอไซค์บิน อันนี้หยุดให้ดูส้มโอป่านะครับ ต้นมันอยู่นี่ ข้างทางเลยลูกเต็มต้นเลยนะ นี่ข้างล่างก็ร่วงด้วย เดี๋ยวเดินไปดูกัน นี่จมน้ำอยู่ นี่ลูกหนึ่งนี่ก็มีครับ ลูกยังเล็กอยู่แต่ลมมันแรง มันเลยร่วงหมดเลย ไปต่อครับ ดูสภาพครับ เป็นไงบ้างครับ
เป็นผู้ประสบภัยค่ะ สดชื่นมากบรรยากาศสดชื่นสดชื่น
เชื้อสดชื่น
ชื่นมากเลยอ่ะ สวยเนาะสีเหลืองสีเหลือง
เราพบภูเขาครับ
น้องถ่ายขนาดเปล่าไม่ต้องถ่ายแล้วมั้ง
เล่นน้ำครับ สดชื่นครับสดชื่น เล่นน้ำไปด้วยเนี่ยน้ำไหลเลย <laughs> โอ้ บรรยากาศครับสุดยอดมาก ใครว่าก้อนหิน หรืออะไรครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ นี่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 เขียวๆเลยนะครับ มันคือผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ นี่ฝาเปลือกมันเป็นตัวนี้นะครับ
ต้นเนี้ย
แล้วก็ต้น นี่ใบเหมือนลำไยเลย เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
คนไทยเขาเรียกอะไรเดี๋ยวเราไม่รู้นะคนมงเขาเรียกว่า
ขี้ม้า
ม้า
ขี้ม้า
พวกม้าที่มัน เดินได้นะ
ขี้ม้านะม้าที่วิ่งอะนะ
เออ
อ๋อเพิ่งเคยเห็นกันนะครับ กับเส้นทางที่เราปกติเราจะลงไปทางรถมอเตอร์ไซค์ทางนี้นะครับ แต่วันนี้เราเปลี่ยนเส้นทาง เราจะลงไปทางซ้ายนะครับ ซึ่งตรงนี้จะไปชมวิวอะไรบ้าง ตามมาไปดูนะครับ เส้นทางใหม่ วิวกลางเต็นท์เลยตรงเนี้ย